อ่าท่านอื่นมีไหม พี่กาญจนา
ท่านท่านผานิชครับ
อ่าเชิญเชิญท่านหัวหน้าพาณิชย์เชิญ
มีปัญหามีปัญหาคล้ายๆกับ กับ ที่เสียงกรนของตัวเองอะค่ะอาจารย์
อืม
ตอนแล้วตอนนั้นหนูหลับหรือเปล่า
<laughs> มันอยู่ที่ว่าเรารู้สึกตัวไหมล่ะ
รู้สึก ก็ให้คนนวดอยู่
อ่า
แล้วก็ปกและปกติเราก็จะไม่ได้ยินเสียงกรนของตัวเองนะถ้าเราหลับ
อืม อ่าเนี่ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ยจิตมันแยกออกจากกายได้ไหมนะไอ้ตรงที่ไอ้ตัวที่ได้ยินเนี่ยคือตัวจิตนะ ไม่ใช่หูนะ เพราะหูมันหลับไปพร้อมกายนะ อ่าแต่จิตมันได้ยินเข้าใจยัง จิตมันได้ยิน
ก็ ด้วยความที่ตั้งใจเยอะมั้งเยอะอาจ จากการที่ เรียนกับท่านอาจารย์ทางซูมสองสามครั้ง ก็ตั้งใจว่า จะจะปฏิบัติ จะปฏิบัติให้ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงยกเว้นเวลาหลับมันมีปัญหาขึ้นมาว่า
เออ
จิตมันตื่นไม่ง่วงนอน
เออเออ
แต่ร่างกายเนี่ย มันมันเพลีย มันลุมันก็ตึงๆบริเวณกระบอกตา ก็จะรู้สึกก็เลยว่าก็ตอนแรกตอนแรกที่นั่งฟังธรรมจากอาจารย์ จากท่านอาจารย์แล้วก็ใจก็รู้อยู่ที่ ลมหายใจเข้าออก แล้วก็ใจก็รู้อยู่ที่จิตฟุ้งซ่านมันก็แยกเป็นจุดๆๆได้ ก็เลยลองลองไปรู้อยู่ที่ว่าเราก็เริ่มปวดกระบอกตาอาแล้วใกล้จะง่วง ทีนี้พอหลับตาแบบเหมือนกำลังจะหลับเนี่ยมันก็เกิดขึ้นมาว่าเอออารมณ์ลมอาการง่วงก็พิจารณาการง่วงไปในขณะเดียวกันลมหายใจเข้าออกอ่ะก็ชัดขึ้นแล้วก็หลับสบาย แก้ปัญหาแบบนั้นเพราะว่าเพราะว่าถ้า ถ้าปฏิบัติเนี่ยถ้าถ้ารู้ลมหายใจเข้าออก จะไม่ง่วง
อืม
จะไม่ง่วง
อืมอืม
ทีนี้ถ้าไม่ง่วงถ้าไม่ได้นอนเลยก็ไม่ไม่ได้ จริงก็ไม่ได้เพราะร่างกายมันก็ ร่างกายมันก็ ก็ บางทีมันก็ทนไม่ไหวมันก็ต้องนอน แล้วก็ก็รู้ว่ามันมีอาการทางร่างกายมีอาการ ถ้าเรียกภาษาพระ เวทนาไม่มีอาการทางร่างกายก็น่าก็เลยใช้วิธีนั้นทีนี้ก็วันนั้นคืนนั้นก็หลับสบายเลยก็เออเราก็รู้ว่าถ้าครึ่งหลับครึ่งตื่นก็รู้ว่าตอนเนี้ยมันกำลังง่วงง่วงง่วงกำลังง่วงง่วงอยู่ในขณะเดียวกันก็รู้ลมหายใจเข้าออกไปด้วย แล้วก็หลับไป ใต้ผ้าห่มสบายไปเลย
อืม
แต่แต่ก็แต่ตอนตอนแรกด้วยความที่ว่าเมื่อเมื่อ มองเห็นทางทางไปแล้วนะคะก็คิดว่า
อืม
จะไม่ให้เสียเวลาแล้วสำหรับชีวิตนี้ก็ก็คิดว่า จะต้องดูลมหายใจเข้าออกตลอดเวลาให้ได้ตลอดเวลาหรือก็จะเปิดเสียงธรรมะเสียงเสียงท่านอาจารย์เป็นส่วนใหญ่ ฟัง ฟังตลอดเวลาให้ดังที่บ้าน
สาธุสาธุ
จะประมาณนั้น จะประมาณนั้นฟังทบทวนไปทบทวนมาแม้กระทั่งว่าหลับก็ตื่นสมมติว่าเกิดตื่นขึ้นมาก็ยังได้ยินเสียงอะไรประมาณนั้น ก็ก็น่าจะได้นะคะอาจารย์นะ
ได้ได้อยู่ก็คือพยายามอยู่กับลมหายใจอยู่กับความรู้สึกตัวตลอดเวลาทีนี้อย่าไปฝืนสังขารมากบางทีง่วงก็ต้องหลับต้องนอนนะต้องต้อง
ก็มันไม่หลับอะค่ะอาจารย์
ต้องถนอมธาตุขันธ์ต้องถนอมธาตุขันธ์ไว้
ไม่ ก็ ก็ไม่ก็ไม่หลับก็ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงก็
อ๋อถ้าไม่หลับก็ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน
ปล่อยมันก็
ให้จิตมันตื่นให้จิตมันตื่นอยู่ตลอดพอ
เออ ไม่ไม่ได้บังคับนะคะเพียงแต่ว่าเรารู้แค่ที่ลมหายใจเข้าออก
อ่าอ่า อืม
แล้วก็ รู้ในขณะที่รู้พอดีพอดี ในความหมายอาจารย์ก็คืออ่าอะไรนะทั่วพร้อมอ่ะสติ
ความรู้สึกตัวทั่วพร้อมนะเออ
ใช่ค่ะก็ก็ใช้ตัวนั้นใจประคองเป็นการเขาแค่ดูลมหายใจเข้าออก ก็ก็ทำแบบนี้แต่ว่าไม่ง่วง
อืม
อาการคือไม่ง่วง
อ่าอ่า บางที
ก็เลย
บางทีจิตจิตตื่นมันจะพากายตื่นไปด้วยมันจะทำให้ร่างกายบางทีสองวันสามวันไม่นอนก็มีจิตมันตื่น
ก็เลย
จิตตื่นมันก็จะพากายตื่นไปด้วยจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวไง พอจิตตื่นก็พากายตื่นไปด้วยอะไรเงี้ย
แต่เราก็ต้องนอนบ้าง แต่ว่าทำให้สดชื่นขึ้นตั้งเยอะนะคะอาจารย์ตั้งแต่
<laughs>
สดชื่นขึ้นตั้งเยอะเลยคืออาการง่วงเหงาหาวนอนก็ไม่ไม่ค่อยมีก็จะจิตจะตื่น
เออ
ค่ะแล้วก็มีอะไร ก็ก็ปิดก็อาจารย์ว่าหนู พัฒนาขึ้นใช่ไหมคะ
ก็เราก็ตอบตัวเองแล้วว่ามันดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ
พัฒนาขึ้นนะคะ
อ่าพัฒนาขึ้นนะ
พัฒนาขึ้นแล้วก็ อันนี้อาจจะไม่ใช่สำหรับวันนี้วันนี้ไปเยี่ยมสถานพินิจมาค่ะอาจารย์
อ๋ออืมอืม
พูดพูดนอกนอกเรื่องซึ่งมันอยู่ข้างในนะแล้วก็ไปเยี่ยมสถานพินิจมาก็มีห้องประชุมแล้วก็ มีเด็กในสถานพินิจเนี่ยแล้วก็ ก็เลยเรียนแบบท่านอาจารย์ก็เลยว่าไหนทุกคนลองหลับตาดูซิ
อ๋อ
แล้วอ่ะค่ะแล้วก็ใช้ ใช้ เอ่อเบาๆนะคะเบาๆแล้วก็ดูที่ลมหายใจเข้าทุกคนก็ก็ดูที่ลมหายใจเข้าออก แล้วก็ก็ก็คุยไปได้สักพักหนึ่ง ก็ รู้สึกว่า ทั้งกลุ่มนะคะจะ ก็ถามว่าไหนใครรู้สึกเหมือน ไฟฟ้าช็อตไหมคะหรือว่าแผ่ซ่านไปรู้สึกมัน มันมันมีแค่แค่ขนลุกไหมอะไรเงี้ยเขายกมือทั้งกลุ่มเลยค่ะอาจารย์
อืม อืม
อันนั้นและคิดว่าทั้งห้องประชุมด้วยห้องประชุมจะมีผู้ว่าสาสมทบมีมีเจ้าหน้าที่ของสถานพินิจผู้อำนวยการสถานพินิจในขณะเดียวกันก็ส่องจิตไปทางทางซูมซึ่งจะเห็น เห็น เด็กเยาวชนนะคะอาจารย์
อ่าอ่า
ก็เลยว่ามันมันเป็นโอกาสที่ ที่เราจะฝากฝากไว้เพราะว่าฝากฝากเขาไว้เพราะว่ามันถ้าการปิติที่เกิดจากการใช้สติเนี่ยชีวิตเขาถือว่าโชคดีมาก ก็เลยเลยทำไปวันนี้
อืม สาธุโมทนานะนำนำเรื่องสติไป ไปเผยแผ่
ไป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 ใช้ค่ะ
อ่าดีมากทำให้เขารู้จักสติกันถือว่า
ค่ะ แล้วก็คิดว่า
ถือว่า มหาศาลเป็นบุญมหาศาล
แล้วก็แล้วก็คิดว่าอาจจะต้องคุยกับสถานพินิจว่าแค่คุณให้เขาฟังเสียงบรรเลงอ่ะพลังไม่พอแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวพลังพลังไม่พอฟังเสียงบรรเลงแล้วดูลมหายใจเข้าพลังไม่พอสำหรับทุกคนเลยในที่นี้ก็ก็เลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะให้ผู้อำนวยการเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะโทรศัพท์ไปคุยว่าก็จะเอาคลิปท่านอาจารย์ที่นำนั่งสมาธิ ส่งไปทางไลน์ให้กับผู้อำนวยการสถานพินิจเพราะว่าผู้อำนวยการสถานพินิจจะเห็น เห็นความแตกต่างของของอารมณ์ในขณะ ในขณะนั่งภาวนา
อ๋อ
บอกว่ารู้สึกโล่งรู้สึกโล่งมากๆเลยก็
อืมสาธุ
ก็บอกว่านั่นแหละถ้าถ้าท่านเห็นเนี่ยก็แสดงว่ามันใช้ได้ผลเพราะฉะนั้นก็เปลี่ยนจากเพลงบรรเลงเพลงบรรเลง เปลี่ยนมาเป็นเปลี่ยนมาเป็นครูบาอาจารย์ที่มีบารมีดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะก็แล้วก็ให้เลือกด้วยเดี๋ยวจะเลือกให้
อืม <laughs> ดีแล้วดีแล้ว
ก็บอก ดีไหมคะอาจารย์
ครับ ดีแล้วสาธุสาธุเพราะว่าเพลงบรรเลงมันก็แค่แค่กล่อมโลกกล่อมกล่อมโลกนั่นเองแต่ว่า
ที่ต้องถามเนี่ย ค่ะ
สติเป็นตัวที่กล่อมใจ เอาสติไปให้เขาอะดีมากโมทนาด้วย สาธุ
แล้วก็มี ไม่มีไม่มีแล้วอาจารย์
โอเค
ต้องต้องพัฒนาอะไรอีกไหมอ่ะ
ก็ทำเหมือนเดิมอย่างที่รายงานมานะเราก็มีของเก่าอยู่แล้วก็ทำต่อ
ค่ะ อ๋อแล้วก็เมื่อกี้ที่นั่งสมาธิ ที่นั่งที่ที่นั่งภาวนาตามที่อาจารย์ไปก็เดี๋ยวลองไลลองให้การบ้านท่านอาจารย์ว่า แรกๆนั่งก็ร่างกายนะกายเนื้อแก่แล้วอาจารย์ ก็ก็ ก็รู้สึกเออมาปวดเมื่อยปวดเมื่อยก็ขยับไปขยับมาได้สักพัก อาการอาการนั้นมันก็หายไปจิตก็ฟุ้งซ่านได้สักพักก็เออก็ดูจิตไปด้วยอารมณ์ธรรมดาสักพักหนึ่งเนี่ย ก็รู้ว่าเออ อารมณ์หายใจ อาการหายใจเข้าออกที่เรานั่งหายนั่งหายใจแบบรวยรินรวยรินอยู่เนี่ย มีอีกตัวหนึ่งนะที่ มีอีกตัวหนึ่งคือตัวเราอะตัวเราใช้คำว่าตัวเราน่าจะตัวไปเห็นอาการหายใจของร่าง
อืม
อ่ะแบบนี้นะพอได้หายใจได้สักสองสามครั้งอาจารย์ท่านอาจารย์ อาจารย์เนี่ยก็ อ่าบรรยายธรรมมาว่า แยกลมหายใจออกจากจิตอันนั้นใช่ไหมคะอาจารย์
ถูกต้องใช่ไอ้ตัวที่เห็นตัวที่เห็นลมหายใจนั่นแหละตัวนั้นน่ะคือจิต
เห็น
อ่า
นั่นนั่นแหละก็ ก็ก็ ก่อนอาจารย์พูดสักสองสามหายใจสองสามครั้งอะสามสี่ครั้งเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยเวทนาในร่างกายที่ปวด ที่ปวดเมื่อยอะไรเนี่ยก็ผลุกผลักผลุกผลักขยับไปขยับมาได้สักพักหนึ่งก็ ระงับไปแล้วหายไปแล้ว
อืม อืมอืม
แล้วก็จิตฟุ้งซ่านตอนนั้นก็เออฟุ้งก็ฟุ้งไปแต่ว่าเราก็จะใช้ใช้จิตมองลมหายใจ
อืม
พอมันก็เริ่มมันมันก็ต้อง ตั้งอยู่แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปก็เปลี่ยนแปลงก็เนี่ยก็เห็นว่า มีตัวรู้ว่าไปรู้ ลมหายใจแล้วก็ท่านั่งของเรานะเพราะตัวตัวทั่วพร้อมนั่นแหละอันนั้นถูกต้องแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
อืม ถูกต้องถูกต้องไอ้ตัวรู้นั่นแหละตัวนั้นน่ะคือจิตนะคือจิตที่ไปเห็นลมหายใจเห็นกายตัวเองนั่ง สาธุถูกแล้วถูกแล้ว นะ หมดนะ <laughs> ยาวหน่อยแต่ก็ได้คุณค่าได้สาระ